นี่นะคะน้องๆ สวัสดีค่ะทุกคนกิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง Ging Story อีกแล้วนะคะ ทุกคน ก็วันนี้นะคะ ทุกคนกิ่งก็พาทุกคนนะคะ มาทำคลิปดูบอลนะคะ แต่เรามาไม่ทันนักบอลนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูข้างในแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ทันจริงๆ โอเคค่ะไปะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน นี่ค่ะน้าเอนะคะก็อันนี้มาจาก
ครับ ครับ กรุงเทพ
กรุงเทพเลย
ใช่แล้ว
โอ้โห แล้วคาดหวังยังไงคะปีนี้สำหรับเทโร
ก็ปีนี้คาดหวังเหมือนทีมอะครับ ทีมเขาอยากได้เลขตัวเดียว
อ๋อ
ก็คือทำได้ก็จะดีมาก
อ๋อ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้
ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นะคะทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ข้างในสนามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูนักบอลแบบใกล้ๆนะ โอเคไหมเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ตอนนี้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะทุกคน อือฮึ รอดูนะว่าจะเป็นยังไงวันนี้
ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย
นี่นะคะ ทุกคนเราก็รอนักบอลออกมานะคะ ก็กำลังจะเริ่มการแข่งขันแล้ว ก็วันนี้นะคะ เราจะไม่อัดในสนามนะ ทุกคนก็ค่อยดูใน ไฮไลท์เอง แต่ก็คือ นั่นแหละ เดี๋ยวเรา จัดบรรยากาศในสนามมาให้ดูตอนแบบยิงเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองทีม Police Tero เอฟซี และปราสาทสายฟ้า Buriram United
นี่นะคะ ทุกคนเขาก็จะแจกฟุตบอลนะคะ ก็คือเห็นแล้วคิดถึงพี่อีฟเลยอ่ะ บรรยากาศคนอ่ะ ก็เยอะ เยอะอยู่ แต่ก็ไม่เยอะเท่าแบบปกติอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์จ้า ตอนนี้นะคะ ทุกคนเทโรนะคะ ได้ใบแดงไปหนึ่งเพราะว่าโดนเหลืองสองไปแล้ว
ที่ไหน
บุรีรัมย์
พวกเรามาเชียร์
บุรีรัมย์
กูมาเชียร์ ผู้ที่ทำประตูให้กับสโมสรฟุตบอล Buriram United บุรีรัมย์เสียงมาดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าสุภโชคสารชาติ
เอาจริงๆก็คือเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ต้นได้เอ้ยเป็นกำลังใจให้พี่อ้นได้ไม่นาน
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่ง
ใดๆก็คือ
โปลิศเทโรเอฟซีหนึ่ง
ตีเสมอโคตรเร็ว โอ้โคตรเอาอ่ะเอาจริง เดี๋ยวเราไปดูพักกันค่ะ
ถ้าคุณกับเพื่อน อินไปกับฟุตบอล
ค่ะทุกคนกิ่งก็ลงมาด้านล่างนะคะก็คือพักครึ่งใช่ปะนี่เรามาซื้ออันนี้กิน นะคะเดี๋ยวเรามากินกัน
เธอกับฉันเปรียบเหมือนดวงดาวที่ห่างไกลอยู่หมุนยังไง
เวียนหัวยังเวียนเวียนเราเวียนหัวเลยบ๊ายบายเจอกันตอนขึ้นไปข้างบนอ่าอ่องฟูลงมาก็คือเมื่อกี้นะคะทุกคน ประตูแบบเจ็บนานมากก็คือควรออกไปไปเราได้แล้วอ่ะ
อ๋อประตู
ผู้ที่ทำประตูที่สองให้กับสโมสรฟุตบอล Buriram United บุรีรัมย์เสียงมาดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลขเก้าสุภชัยใจเด็ด
acting คือว่าอะไรอ่ะนี่นะคะทุกคนบุรีรัมย์นะคะก็นำไปเป็นประตูสองประตูต่อหนึ่งแล้วนะ ในนาทีที่ตอนนี้เล่นไปประมาณ หกสิบหกแล้วแต่ก็คือแบบ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาถึงมามาถึงมาช้าๆไปดูอีกรอบดีกว่าเราไปนี่นะคะน้องๆที่ถ่ายมาฝากนะคะ ขออนุญาตแบงค์นะคะ ถ่ายมาฝากแล้วนะคะน้องๆ
แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างไม่คอมเมนต์
และส่งผู้เล่นหมายเลขห้าสิบสี่สุพนัทเหมือนตา
นี่นะคะ บุรีรัมย์เปลี่ยนไมเคิลกับ
ลงเล่นแทน
แบงค์นะคะ นะคะทุกคนบุรีรัมย์นะคะ ก็ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็คือแบงค์ยิงไปนะคะเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เหลืออีกแค่เจ็ดนาทีแล้วไม่รวมทดเวลานะ รอดูกัน แต่ก็เห็นใจพี่อ้นจริงๆนะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนฟุตบอลนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งบุรีรัมย์เป็นฝ่ายชนะนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาแจกแจกลายเซ็นนักบอลโอเคไหมเดี๋ยวกิ่งไปขอให้เอง ก็คือใครที่คอมเมนต์ในคลิปนี้โดนใจที่สุดใน YouTube นะ รับไปเลยค่ะ กระดาษอันนี้ <laughs> เอาจริงว่าไม่รู้ว่าจะได้ลายเซ็นใครบ้างเลยก็คือ limited สุดๆ ขอนั่งงานอะ แบบสดๆร้อนๆ อันนี้ไม่กระดาษเสื้อซื้อเสื้อไงมันเลยแบบ ไม่มีกระดาษอะเลยแบบอยากให้ อันนี้เขียนลายเซ็นตัวเองไปละ โอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไป ขอให้นะเจอกัน
ของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น
ตอนนี้นะคะ ทุกคนกิ่งก็จะขอลายเซ็นแบงค์ให้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าจะได้ไหม ได้แหละ เดี๋ยวเรียก พี่แบงค์ค่ะหนูขอลายเซ็นหน่อยค่ะ เฮ้ยเขียนเขียนได้ปะ บ๊ายบายขอบคุณนะ
เฮ้ยไอ้น้องดูเสื้อพี่ Buriram United เจอซี่ เดี๋ยวจะร้องไอ้นิดแบบพี่
ทุกคนเราก็ได้ออกมาจากหน้าสนามแล้ว ตอนนี้ก็มารอนักบอลอยู่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน แล้วเราก็ขอลายเซ็นให้ทุกคนเรียบร้อยนะคะ ก็คือนี่มีลายเซ็น <laughs> เจ้าของช่อง เจ้าของช่อง โอเคนะ เดี๋ยวเราจะอัดกรอบให้นะ เราก็ส่งไปสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็คืออันนี้เราตั้งใจให้นะ แต่แค่ อุปกรณ์มันไม่พร้อมอ่ะ ใครที่อยากได้นะคะ ขอคอมเมนต์ว่า ชอบนักเตะคนไหนทั้งสองทีมบุรีรัมย์เทโร เหตุผลด้วยเพราะอะไร ใครคอมเมนต์โดนใจที่สุดนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ ของดีมีชิ้นเดียวนะคะ rare item สุดๆ ของจริง เดี๋ยวรอส่งนักบอลกัน ก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนนักบอลก็ออกมาครบแล้วนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ บ๊ายบาย